สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ่นทำสามชั้นผัดกะปิใส่ผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งไทยค่ะสามชั้นสไลด์ค่ะ ผักบุ้งปุ่นจะเด็ดใบออกก่อนนะคะ ใบแก่ๆนะคะ ก็จะเหลือแต่ใบอ่อนเอาไว้ค่ะ จะใช้การเป็นส่วนมากนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาหั่นแฉลบนะคะ ก็แช่น้ำเอาไว้นะคะเพื่อความกรอบค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ตัดเป็นสองท่อนแบบนี้นะคะเผื่อว่าจะไม่ยาวจนเกินไปค่ะพริกกะเหรี่ยงกระเทียมค่ะ บุบพอแตกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปผัดนะคะใช้กะปิน้ำพริกอย่างดีนะคะ จะทำให้ ความหอมของกะปิไม่เค็มแล้วก็ไม่เหม็นนะคะ จะมีความหอมละมุนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยพริกกระเทียมบุบนะคะ เอาลงไปผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยสามชั้นสไลด์นะคะ ผัดให้ส่วนผสม กะปิ แล้วก็กลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกให้เข้าไปในเนื้อหมูค่ะหมูสามชั้นสไลด์ก็จะกินง่ายนะคะ ไม่เอียนจนเกินไปค่ะ สุก 80%ปุ่นก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวน้ำตาลผงชูรสแล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ ผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันในเนื้อหมูนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วปรุงรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปผัดค่ะ ผัดผักบุ้งพอสลดนะคะอย่าเหี่ยวมากค่ะเดี๋ยวจะเหนียวไม่ร่อยนะคะ แต่ผัดพอสลดก็ยังคงความกรอบเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ได้สักประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพื่อลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ รับรองว่า ทุกคนจะติดใจนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ